ไม่ได้ครับท่านอาจารย์คืออย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าคืนนี้เราหลับสนิทหรือเปล่า ถ้าเราตอบว่าหลับสนิทเนี่ย
หมายความว่าถ้าตอบอย่างนั้นค่ะมีช่วงซึ่งไม่รู้อารมณ์ใดๆทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเลย
เกิดก็ได้
ถ้าใช้คำว่าหลับสนิทให้เข้าใจความหมายว่าไม่รู้อารมณ์ใดๆทางหนึ่งทางใดเลย แต่ว่าขณะนี้ที่สีจางๆนะคะปรากฏเวลาที่หลับตาก็เพราะเหตุว่ามีจิตเห็น เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าขณะนั้นไม่ใช่หลับสนิท ถ้าหลับสนิทต้องไม่มีอะไรปรากฏเลยทั้งสิ้นโลกทั้งโลกเรื่องราวทั้งหมดทั้งวันไปทำอะไรมาบ้างนะคะสนุกสนานยังไงพอถึงเวลาที่หลับสนิทเนี่ยค่ะไม่มีอะไรเหลือเลย ไม่มีความคิดด้วยไม่มีความฝันด้วยไม่มีการเป็นบุคคลหนึ่งบุคคลใดด้วย เวลาที่เราใช้คำว่าหลับสนิทหมายความว่าขณะนั้นไม่มีการเห็นใดๆทั้งสิ้นไม่มีเสียงใดๆทั้งสิ้นไม่มีการรู้สิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเลยจึงเป็นหลับสนิท โลกทั้งโลกเรื่องราวทั้งหมดทั้งวันไปทำอะไรมาบ้างนะคะสนุกสนานยังไงพอถึงเวลาที่หลับสนิทเนี่ยค่ะไม่มีอะไรเหลือเลย ไม่ค่ะแต่ถ้าเป็นทางใจก็เป็นกิริยาจิตอีกหนึ่งประเภทคือมโนทวาราวัชนะจิตด้วยเหตุนี้ผู้ที่ไม่ใช่พระอรหันต์จึงมีกิริยาจิตสองประเภทคือมีปัญจทวาราวัชนะจิตซึ่งเกิดก่อนจิตเห็นจิตได้ยินจิตได้กลิ่นจิตลิ้มรสจิตรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสนะคะและมโนทวาราวัชนะจิต หลังจากที่ภวังคจิตดับแล้วและจะรู้อารมณ์อื่นซึ่งไม่ใช่อารมณ์ของภวังค์นะคะถ้าเป็นทางใจเช่นคิดนึกหรือฝันก็จะต้องมีจิตขณะแรกที่เกิดชื่อว่ามโนทวาราวัชนะจิตเกิดก่อนหลังจากนั้นก็เป็นกุศลหรืออกุศลที่ฝันนี่นะคะ แต่กุศลและอกุศลคงจะไม่ทราบว่าสั้นมาก เพียงชั่วเจ็ดขณะจิตเป็นภวังค์อีกละ และก็เกิดขึ้นโดยจะต้องเป็นวิถีจิตแรกนะคะคือ ไม่ว่าจะเป็นทางปัญจทวารหรือทางมโนทวารนะคะก็จะต้องเป็นกิริยาจิตซึ่งเกิดต่อจากวิถีจิต เพราะฉะนั้นขณะที่กำลังฝันเรื่องยาวให้ทราบว่ามีจิตที่คิดนึกเรื่องที่ฝันและก็กุศลจิตและอกุศลจิตก็เป็นไปในสิ่งนั้นเจ็ดขณะแล้วก็เป็นภวังค์ และก็นึกอีก แต่ก็มีจิตสามขณะซึ่งไม่ได้อาศัยทวารหนึ่งทวารใดเลย คือปฏิสนธิจิตหนึ่งขณะภวังคจิตหนึ่งขณะจุติจิตหนึ่งขณะทั้งสามขณะนี้ไม่ใช่วิถีจิตนอกจากนั้นเป็นวิถีจิตทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาฝันนะคะไม่ใช่ภวังคจิตจิตแรกที่เกิดต่อจากภวังคจิต เพราะว่าจิตจะรู้อารมณ์ได้หกทางคือทางตาหนึ่งทางหูหนึ่งทางจมูกหนึ่งทางลิ้นหนึ่งทางกายหนึ่งทางใจหนึ่ง จิตที่รู้อารมณ์ได้ห้าอารมณ์นะคะต่อจากภวังค์เป็นวิถีจิตแรกเพราะเราทราบแล้วว่าภวังคจิตหมายความถึงจิตที่เกิดโดยไม่อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจ และก็คือ ไม่ว่าจะเป็นทางปัญจทวารหรือทางมโนทวารนะคะก็จะต้องเป็นกิริยาจิตซึ่งเกิดต่อจากวิถีจิต เพราะฉะนั้นขณะที่กำลังฝันเรื่องยาวให้ทราบว่ามีจิตที่คิดนึกเรื่องที่ฝันและก็กุศลจิตและอกุศลจิตก็เป็นไปในสิ่งนั้นเจ็ดขณะแล้วก็เป็นภวังค์ และก็นึกอีกเป็นเรื่องต่อไปนะคะเหมือนขณะนี้เลยค่ะแล้วก็เป็นภวังค์อีกเจ็ดขณะเจ็ดขณะแต่ว่าปรากฏเหมือนเรื่องยาวเหมือนไม่ปรากฏลักษณะของภวังคจิตเลย เหมือนขณะนี้นะคะเหมือนนั่งอยู่แล้วก็เห็นตลอดเวลาแต่ให้ทราบว่าเมื่อเห็นแล้วต้องเป็นกุศลหรืออกุศลพูดย่อๆนะคะไม่พูดถึงว่าจะต้องมีจิตชาติอื่นด้วยหลังจากที่เห็นแล้วเนี่ยนะคะก็เป็นกุศลหรืออกุศลนี่ค่ะสั้นมากในขณะนี้เจ็ดขณะแล้วก็เป็นภวังค์แล้วก็เห็นอีกซ้ำไปซ้ำมาจนกระทั่งความรวดเร็วไม่รู้เลยว่ามีภวังคจิตขั้น นี่คือประโยชน์ของการที่จะศึกษาให้เข้าถึงความเป็นอนัตตานะคะให้รู้จริงๆว่าเป็นจิตเป็นเจตสิกเป็นรูปซึ่งเกิดขึ้นทำกิจการงาน แล้วแต่ว่าจะเป็นจิต เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าฝันทั้งหมดนะคะต้องเป็นกุศลจิตหรืออกุศลจิตแต่ ก่อนฝัน กำลังเป็นภวังค์ เพราะฉะนั้นจะเป็นกุศลและอกุศลจิตทันทีไม่ได้ จิตที่จะเปลี่ยนจากชาติหนึ่งไปสู่อีกชาติหนึ่งหรือว่าจะเปลี่ยนจากอารมณ์หนึ่งคือสิ่งที่จิตกำลังรู้เนี่ยนะคะไปสู่อีกอารมณ์หนึ่งโดยไม่มีจิตอื่นขั้นเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นระหว่างที่กำลังเป็นภวังค์อยู่เรื่อยๆแล้วก็จะเกิดฝันขึ้นนะคะขณะนั้นต้องมีกิริยาจิต ซึ่งไม่ใช่ชาติวิบากและไม่ใช่กุศลและอกุศลนะคะแต่เป็นจิตที่นึกหรือคิดถึงอารมณ์ทางใจ เพราะขณะนั้นไม่เห็นไม่ได้ยินไม่ได้กิริยาจิตอย่างพระอรหันต์ไม่เพราะฉะนั้นความต่างไม่มีใครสามารถจะรู้ได้ถ้ามีพระอรหันต์รูปหนึ่งนะคะอยู่ในห้องนี้ท่ามกลางผู้ที่ไม่ใช่พระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย เวลาที่ท่านเห็นกับคนที่ไม่ใช่พระอรหันต์เห็น จิตเห็นเหมือนกันเป็นวิบากจิตคือเป็นผลของกรรมนะคะแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยค่ะจิตที่เกิดสืบต่อเป็นกุศลหรืออกุศลสำหรับผู้ที่ไม่ใช่พระอรหันต์จะเป็นกิริยาจิตอย่างพระอรหันต์ไม่ได้เลยแต่สำหรับพระอรหันต์ก็จะเป็นกุศลอกุศลอย่างคนที่ไม่ใช่พระอรหันต์ไม่ได้ ต้องเป็นกิริยาจิต เพราะฉะนั้นพระอรหันต์เนี่ยค่ะจะมีจิตกี่ชาติคะ ชาติทั้งหมดมีสี่ชาติกุศลหนึ่งอกุศลหนึ่งวิบากหนึ่งกิริยาหนึ่งกุศลอกุศลเป็นเหตุถ้าตราบใดยังเป็นกุศลต้องเป็นเหตุให้เกิดกุศลวิบากข้างหน้าถ้ายังมีอกุศลจิตเกิดซึ่งเป็นอกุศลกรรมที่ได้กระทำแล้วนี่นะคะก็จะเป็นปัจจัยให้อกุศลวิบากจิตเกิดข้างหน้าเพราะฉะนั้นสำหรับพระอรหันต์เนี่ยค่ะจะมีจิตกี่ชาติ
สองชาติค่ะ
สองชาตินะคะคือ
วิบากกับกิริยาค่ะ
วิบากจิตกับกิริยาจิตอันนี้ไม่ต้องท่องเลยใช่ไหมคะแต่ว่าเป็นสิ่งที่เป็นชีวิตประจำวันและเป็นสิ่งที่สำคัญมากด้วยค่ะถ้าเราไม่รู้เรื่องชาติของจิตเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้ว่าขณะไหนเป็นเหตุที่จะให้เกิดผลและขณะไหนเป็นผลที่มีเหตุในอดีตที่ได้กระทำแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องชาติเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะจิตทุกประเภทที่เกิดขึ้นต้องเป็นชาติหนึ่งชาติใดในสี่ชาติ จิตที่กำลังเห็นขณะนี้นะคะชาติอะไรคะ จิตเห็นเฉพาะจิตเห็นค่ะ ชาติวิบากนะคะก่อนจิตเห็น เป็นจิตอะไรคะ ขณะใดที่ไม่มีการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสการรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสเลยนะคะไม่คิดนึกไม่ฝันไม่อะไรทั้งหมด ถ้าจิตเกิดขึ้นขณะนั้นจะต้องทำภวังคกิจ ถ้าไม่เกิด เป็นไงคะ
เป็นพระอรหันต์
ค่ะเมื่อปรินิพพานแล้วไม่มีการเกิดอีกเลย แต่เป็นไปไม่ได้สำหรับขณะที่ยังไม่ใช่พระอรหันต์เนี่ยค่ะเวลานี้มีจิตเห็นก่อนจิตเห็นเป็นปัญจทวาราวชนะจิตก่อนปัญจทวาราวชนะจิตต้องมีจิตเกิดใช่ไหมคะไม่ใช่ว่างไปเลยโดยที่ไม่มีจิตเกิดเลยและจิตที่เกิดนั่นนะคะ เป็นภวังค์ดำรงภพชาติความเป็นบุคคลนี้นะคะ ยังไม่จุติยังไม่จากโลกนี้ไปต้องมีภวังคจิตเกิดก่อนเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสคิดนึก ภวังคจิตเป็นชาติอะไรคะ เป็นชาติวิบากนะคะจิตที่เกิดก่อนภวังคจิต มีไหมคะ
เป็นปฏิสนธิจิต
ค่ะตอบได้สองอย่างนะคะก่อนภวังคจิตก็คือภวังคจิตที่เกิดก่อนก็ได้และก่อนจริงๆก็คือปฏิสนธิจิต ถ้าไม่มีปฏิสนธิจิตเลยภวังคจิตเกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นชีวิตเนี่ยค่ะตั้งต้นด้วยจิตขณะแรกคือปฏิสนธิจิตซึ่งเป็นวิบากจิตเป็นผลของกรรมหนึ่งที่ได้กระทำแล้ว ชาติหน้าใกล้เข้ามาทุกทีนะคะ ไม่มีใครสามารถที่จะรู้ได้เลยค่ะว่ากรรมไหนจะเป็นปัจจัยให้ปฏิสนธิจิตเกิดแต่ชาตินี้รู้แน่ว่ากรรมหนึ่งได้กระทำให้เกิดเป็นบุคคลนี้ไม่เป็นบุคคลอื่น แต่หลังจากที่เป็นบุคคลนี้แล้วเนี่ยนะคะก็จะต้องเป็นบุคคลอื่นและถึงแม้ว่าชาติหน้าเกิดแล้วก็ต้องตายอีกก็ต้องเป็นบุคคลอื่นต่อไปอีกแต่ทั้งหมดนี้ก็คือสภาวธรรมซึ่งเป็นจิตเจตสิกรูปและสำหรับจิตเนี่ยค่ะมีสี่ชาติจิตที่เป็นวิบากเป็นผลของกรรมจิตที่เป็นกุศลและอกุศลเป็นเหตุและกิริยาจิตนะคะก็ไม่ใช่ ทั้งกุศลและอกุศลและวิบาก จะเลือกให้จิตขณะนี้เป็นอะไรได้ไหมคะ ไม่ได้เลยต้องเกิดดับสืบต่อตามลำดับด้วย
อาจารย์คะ ที่อาจารย์บอกว่าทางปัญจทวาราวัชนจิตนี่นะคะทำหน้าที่รู้อารมณ์กระทบกับปัญจทวารหนึ่งทวารใดนะคะซึ่งเปรียบเสมือนแขกที่มาอยู่หน้าบ้านนะคะเราทราบว่าแขกมาอยู่หน้าบ้านแต่ยังไม่เปิดให้แขกเข้ามานะคะทีนี้เราสามารถเลือกแขกแขกนี่เปรียบเสมือนกุศลและอกุศลนะคะคราวที่แล้วแต่เราสามารถเลือกแขกได้ไหมคะเหมือนว่าเราเลือกคบกัลยาณมิตรนะคะอาจารย์
ก็เป็นเราไปหมดเลยนะคะ ทั้งๆที่การศึกษาหรือการฟังพระธรรมเนี่ยค่ะ เพื่อให้เข้าใจจริงๆว่าเป็นธรรมะ ถ้าใช้ว่าเป็นธรรมะได้หมายความถึงเป็นสิ่งที่มีจริง ซึ่งไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใคร เลือกไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ แต่สามารถจะฟังแล้วก็พิจารณาจนค่อยๆเข้าใจขึ้นได้ว่าเป็นธรรมะซึ่งไม่ใช่เรา เมื่อคืนนี้ทุกคนก็นอนหลับดีใช่ไหมคะ เวลาที่กำลังหลับเนี่ยค่ะเห็นหรือเปล่า คิดนึกหรือเปล่า หลับสนิทนะคะ ขณะนั้นยังไม่ตาย แต่จิตเนี่ยค่ะ เกิดดับสืบต่อ ไม่มีใครยับยั้งได้ นี่แสดงให้เห็นว่าทั้งหมดไม่มีใครไปเปลี่ยนแปลงได้เลย กำลังหลับสนิทจิตก็เกิดดับดำรงภพชาติ ชาติอะไรคะ ชาติของจิตขณะที่กำลังหลับสนิท ซึ่งเกิดดับ จิตที่เกิดดับสืบต่อ ขณะที่ไม่เห็นไม่ได้ยินพวกนี้ค่ะ เป็นชาติอะไร เป็นชาติวิบากนะคะ ถ้าใช้คำว่าในขณะที่หลับสนิทได้ไหมคะ คือแทนที่จะกล่าวว่าขณะที่ไม่เห็นไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่นไม่ลิ้มรสไม่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสไม่ได้คิดนึก จะกล่าวว่าขณะนั้นหลับสนิทได้ไหม ขณะที่กำลังหลับเนี่ยค่ะ ขณะนั้นน่ะหลับสนิทได้ไหม คือไม่ฝัน ไม่ใช่เพียงแต่ไม่เห็นไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่นไม่ลิ้มรสไม่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสนะคะ ยังไม่ฝันด้วย ขณะนั้นนะคะ เป็นวิบาก ไม่ให้วิบากจิตเกิดได้ไหม ให้เป็นจุติจิตเกิดได้ไหม ไม่ได้ วิบากจะต้องเกิดตามกำลังของวิบากก่อนที่จะตื่น ขณะที่ฝันเห็นอะไรจริงๆหรือเปล่า แต่เหมือนเห็นใช่ไหมคะ ได้ยินอะไรจริงๆหรือเปล่า แต่เหมือนได้ยินนะคะ ทำไมว่าเหมือนนะคะ เพราะเสียงไม่ได้กระทบกับหู และก็เหมือนเดี๋ยวนี้ที่กำลังได้ยินเสียงมีเสียงปรากฏ เพราะฉะนั้นในขณะที่ฝันเนี่ยค่ะ จะเหมือนเห็น เหมือนได้ยินนะคะ แล้วก็อาจจะฝันเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ตกใจได้ไหมคะ ในขณะที่ฝัน ค่ะ เพราะฉะนั้นให้ทราบว่าขณะที่ฝันไม่ใช่ขณะที่มีสภาพธรรมะกระทบประสาทะแล้วปรากฏจริงๆ อย่างในขณะนี้ แต่ฝันไม่ใช่ วิบากจิต ไม่ใช่ภวังคจิตเพราะเหตุว่าถ้าเป็นภวังคจิตหมายความว่าขณะนั้นไม่รู้อารมณ์ใดๆทั้งหกทาง ทางตาไม่เห็นทางหูไม่ได้ยินทางจมูกไม่ได้กลิ่นทางลิ้นไม่ลิ้มรสทางกายไม่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสทางใจก็ไม่ได้คิดนึกไม่ฝันใดๆทั้งสิ้นนะคะขณะนั้นก็เป็นชาติวิบากซึ่งบังคับไม่ได้ว่าจะให้ตื่นเมื่อไหร่นะคะจะให้รู้อารมณ์ทางไหน และคนที่ป่วยไข้เนี่ยค่ะ เวลาที่นอนหลับสนิทเจ็บไหมคะ คนที่เป็นโรคร้ายแรงนะคะกลางวันก็ทั้งเจ็บทั้งปวดสารพัดอย่างแต่เวลานอนหลับสนิทปวดเจ็บไหมคะ ไม่ปวดเจ็บเพราะว่าไม่ใช่จิตที่รู้สิ่งที่กระทบกาย แต่ว่าเป็นแต่เพียงขณะนั้นนะคะจะต้องมีจิตที่เกิดดับดำรงภพชาติความเป็นบุคคลนั้นไว้จนกว่าจะจุติ ยังตายไม่ได้ไม่ว่าจะป่วยเจ็บหรือไม่ป่วยไม่เจ็บยังไงก็ตามแต่นะคะขึ้นอยู่กับว่าขณะนั้นจุติจิตไม่ได้เกิดเพราะฉะนั้นขณะที่นอนหลับสนิทความต่างของคนเป็นกับคนตายก็คือว่าสำหรับคนที่ตายไม่เห็นไม่ได้ยินอะไรหมดทั้งสิ้นนะคะไม่มีจิตใดๆเกิดในซากศพนั้นเลยแต่สำหรับคนเป็นไม่เห็นไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่นไม่ลิ้มรสไม่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสไม่คิดนึกแต่ไม่ตาย เพราะฉะนั้นก็มีจิตที่เกิดดับสืบต่อนะคะดำรงภพชาติทำภวังคกิจ เพราะว่าต่อไปจะทราบว่าจิตทุกชนิดเนี่ยค่ะต้องเกิดขึ้นทำกิจการงานเราคิดว่าเราทำนะคะแต่ความจริงไม่ใช่เลยค่ะจิตแต่ละชนิดทำกิจของจิตซึ่งใครก็จะไปเปลี่ยนแปลงหน้าที่ของจิตแต่ละอย่างให้เป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นในขณะที่เป็นภวังคจิตทำภวังคกิจ มีเราไหมคะ รู้สึกว่าเป็นเราหรือเปล่า
มีบ้างไม่มีบ้างไม่แล้วแต่
ค่ะไม่มีความรู้สึกใดๆเลยไม่มีเห็นไม่มีได้ยินนะคะทีนี้ตอนที่จะฝันเลือกได้ไหมคะ ว่าไม่ฝันละคืนนี้ค่ะ นี่คือความเป็นอนัตตานะคะแม้แต่คิดระหว่างที่ยังไม่ฝันก็เลือกไม่ได้ เวลาที่นอนหลับสนิทนะคะอยากฝันเรื่องสนุกสนุกนะคะ ก็ไม่ฝันอาจจะฝันเรื่องที่น่าตกใจน่ากลัวก็ได้นี่คือความเป็นอนัตตาแต่ให้ทราบว่าฝันไม่ใช่ภวังค์เพราะภวังค์ไม่รู้อะไรเลยไม่มีอะไรปรากฏเลยชื่ออะไรอยู่ที่ไหนมีญาติพี่น้องมีบ้านช่องอยู่ที่ไหนไม่รู้เลยขณะที่เป็นภวังค์นะคะแต่ขณะที่ฝันเนี่ยค่ะ ฝันด้วยกุศลจิตหรืออกุศลจิตเพราะเหตุว่าพระอรหันต์ไม่ฝัน เพราะฉะนั้นผู้ที่ฝันเนี่ยนะคะคือขณะที่กำลังฝันนั่นเองค่ะต้องเป็นกุศลจิตหรืออกุศลจิต ทุกคนคิดนะคะแต่ไม่รู้ว่าขณะที่คิดเนี่ยค่ะเป็นกุศลจิตที่คิดหรือเป็นอกุศลจิตที่คิดคิดสงสาร เป็นกุศลจิตหรืออกุศลจิต คิดไม่ชอบโกรธ เป็นกุศลจิตหรืออกุศลจิต เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าฝันทั้งหมดนะคะต้องเป็นกุศลจิตหรืออกุศลจิตแต่ ก่อนฝัน กำลังเป็นภวังค์ เพราะฉะนั้นจะเป็นกุศลและอกุศลจิตทันทีไม่ได้ จิตที่จะเปลี่ยนจากชาติหนึ่งไปสู่อีกชาติหนึ่งหรือว่าจะเปลี่ยนจากอารมณ์หนึ่งคือสิ่งที่จิตกำลังรู้เนี่ยนะคะไปสู่อีกอารมณ์หนึ่งโดยไม่มีจิตอื่นคั่นเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นระหว่างที่กำลังเป็นภวังค์อยู่เรื่อยๆแล้วก็จะเกิดฝันขึ้นนะคะขณะนั้นต้องมีกิริยาจิต ซึ่งไม่ใช่ชาติวิบากและไม่ใช่กุศลและอกุศลนะคะแต่เป็นจิตที่นึกหรือคิดถึงอารมณ์ทางใจ เพราะขณะนั้นไม่เห็นไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่นไม่ลิ้มรสไม่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสเลย เพราะฉะนั้นเวลาฝันนะคะไม่ใช่ภวังคจิตจิตแรกที่เกิดต่อจากภวังคจิต เพราะว่าจิตจะรู้อารมณ์ได้หกทางคือทางตาหนึ่งทางหูหนึ่งทางจมูกหนึ่งทางลิ้นหนึ่งทางกายหนึ่งทางใจหนึ่ง จิตที่รู้อารมณ์ได้ห้าอารมณ์นะคะต่อจากภวังค์เป็นวิถีจิตแรกเพราะเราทราบแล้วว่าภวังคจิตหมายความถึงจิตที่เกิดโดยไม่อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจ และก็มีอารมณ์ คือธรรมะที่ต้องไม่ลืมนะคะสิ่งที่ได้เข้าใจแล้วว่าจิตเป็นสภาพรู้ต้องมีสิ่งที่ถูกรู้ เพราะฉะนั้นในขณะที่กำลังฝันก็ต้องมีจิตที่กำลังรู้อารมณ์หนึ่งอารมณ์ใดซึ่งไม่ใช่อารมณ์ของโลกนี้เพราะว่าการที่จะรู้อารมณ์ของโลกนี้ต้องอาศัยทางหนึ่งทางใดคือตาหรือหูหรือจมูกหรือลิ้นหรือกายหรือใจแต่ก็มีจิตสามขณะซึ่งไม่ได้อาศัยทวารหนึ่งทวารใดเลย คือปฏิสนธิจิตหนึ่งขณะภวังคจิตหนึ่งขณะจุติจิตหนึ่งขณะทั้งสามขณะนี้ไม่ใช่วิถีจิตนอกจากนั้นเป็นวิถีจิตทั้งหมดนะคะเพราะต้องอาศัยทางหนึ่งทางใดในหกทาง อย่างเห็นเป็นวิถีจิตต้องอาศัยตา ได้ยินเป็นวิถีจิตต้องอาศัยตา เพราะฉะนั้นวิถีจิตแรกต้องเป็นอาวัชนะจิต ถ้าเป็นทางตาหูจมูกลิ้นกายก็เป็นปัญจทวาราวัชนะจิตเรียกชื่อรวมนะคะแต่ถ้าเป็นทางใจก็เป็นกิริยาจิตอีกหนึ่งประเภทคือมโนทวาราวัชนะจิตด้วยเหตุนี้ผู้ที่ไม่ใช่พระอรหันต์จึงมีกิริยาจิตสองประเภท คือมีปัญจทวาราวัชนะจิตซึ่งเกิดก่อนจิตเห็นจิตได้ยินจิตได้กลิ่นจิตลิ้มรสจิตรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสนะคะและมโนทวาราวัชนะจิต หลังจากที่ภวังคจิตดับแล้วและจะรู้อารมณ์อื่นซึ่งไม่ใช่อารมณ์ของภวังค์นะคะถ้าเป็นทางใจเช่นคิดนึกหรือฝันก็จะต้องมีจิตขณะแรกที่เกิดชื่อว่ามโนทวาราวัชนะจิตเกิดก่อนหลังจากนั้นก็เป็นกุศลหรืออกุศลที่ฝันนี่นะคะ แต่กุศลและอกุศลคงจะไม่ทราบว่าสั้นมาก เพียงชั่วเจ็ดขณะจิตเป็นภวังค์อีกละ แล้วก็เกิดขึ้นโดยจะต้องเป็นวิถีจิตแรกนะคะคือ ไม่ว่าจะเป็นทางปัญจทวารหรือทางมโนทวารนะคะก็จะต้องเป็นกิริยาจิตซึ่งเกิดต่อจากวิถีจิต เพราะฉะนั้นขณะที่กำลังฝันเรื่องยาวให้ทราบว่ามีจิตที่คิดนึกเรื่องที่ฝันและก็กุศลจิตและอกุศลจิตก็เป็นไปในสิ่งนั้นเจ็ดขณะแล้วก็เป็นภวังค์ แล้วก็นึกอีกเป็นเรื่องต่อไปนะคะเหมือนขณะนี้เลยค่ะแล้วก็เป็นภวังค์อีกเจ็ดขณะเจ็ดขณะแต่ว่าปรากฏเหมือนเรื่องยาวเหมือนไม่ปรากฏลักษณะของภวังคจิตเลย เหมือนขณะนี้นะคะเหมือนนั่งอยู่แล้วก็เห็นตลอดเวลาแต่ให้ทราบว่าเมื่อเห็นแล้วต้องเป็นกุศลหรืออกุศลพูดย่อๆนะคะไม่พูดถึงว่าจะต้องมีจิตชาติอื่นด้วยหลังจากที่เห็นแล้วเนี่ยนะคะก็เป็นกุศลหรืออกุศลนี่ค่ะสั้นมากในขณะนี้เจ็ดขณะแล้วก็เป็นภวังค์แล้วก็เห็นอีกซ้ำไปซ้ำมาจนกระทั่งความรวดเร็วไม่รู้เลยว่ามีภวังคจิตคั่น นี่คือประโยชน์ของการที่จะศึกษาให้เข้าถึงความเป็นอนัตตานะคะให้รู้จริงๆว่าเป็นจิตเป็นเจตสิกเป็นรูปซึ่งเกิดขึ้นทำกิจการงาน แล้วแต่ว่าจะเป็นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือว่าไม่ได้อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจ
เรียนท่านอาจารย์ครับในขณะที่หลับสนิทท่านอาจารย์บอกว่า ทางจักขุวิญญาณจนถึงกายวิญญาณไม่เกิดใช่ไหมครับ
ขณะใดที่ไม่เห็นนะคะก็ไม่ใช่จักขุทวารวิถีหมายความว่าจิตไม่ได้เห็นไม่ได้รู้อารมณ์ที่ปรากฏทางตา เพราะว่าไม่ได้อาศัยตาการที่จะรู้ว่าอะไรปรากฏทางตาต้องมีตาที่สามารถกระทบสิ่งนั้น
ขณะที่เราหลับตาเนี่ยจักขุวิญญาณเกิดขึ้นได้ไหมครับ ไหมครับ
ขณะที่หลับตานะคะมีการเห็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือเปล่า
มีการเห็นสีใช่ไหมครับ
ค่ะขณะที่มีการเห็นสีขณะนั้นจริงหรือเปล่า
จาก จักขุวิ
คือธรรมะนี่เป็นสิ่งที่ตรงมากเลยค่ะ บิดเบือนไม่ได้ถ้าขณะนี้หลับตา มีแสงสว่างหรือมีสีปรากฏหรือเปล่า
มีครับ
มีหมายความว่าต้องมีจิตเห็น
ใช่ครับ
ถ้าไม่มีจิตเห็นสิ่งนั้นปรากฏไม่ได้
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
นั่นคือคำตอบ
และ และคราวนี้เวลาหลับสนิทเนี่ยเราทราบได้ยังไงว่าจักขุวิญญาณไม่เกิดทางกายวิญญาณไม่เกิดโสตวิญญาณไม่เกิดเราทราบได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เกิดก็ได้
ถ้าใช้คำว่าหลับสนิทให้เข้าใจความหมายว่าไม่รู้อารมณ์ใดๆทางหนึ่งทางใดเลย แต่ว่าขณะนี้ที่สีจางๆนะคะปรากฏเวลาที่หลับตาก็เพราะเหตุว่ามีจิตเห็น เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าขณะนั้นไม่ใช่หลับสนิท ถ้าหลับสนิทต้องไม่มีอะไรปรากฏเลยทั้งสิ้นโลกทั้งโลกเรื่องราวทั้งหมดทั้งวันไปทำอะไรมาบ้างนะคะสนุกสนานยังไงพอถึงเวลาที่หลับสนิทเนี่ยค่ะไม่มีอะไรเหลือเลย ไม่มีความคิดด้วยไม่มีความฝันด้วยไม่มีการเป็นบุคคลหนึ่งบุคคลใดด้วย เวลาที่เราใช้คำว่าหลับสนิทหมายความว่าขณะนั้นไม่มีการเห็นใดๆทั้งสิ้นไม่มีเสียงใดๆทั้งสิ้นไม่มีการรู้สิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเลยจึงเป็นหลับสนิท
ท่านอาจารย์ครับถ้าเกิดสมมุติว่าทางจักขุวิญญาณเกิดขึ้นหมดหมดเลยทางตาหูจมูกลิ้นกายขณะหลับสนิทเนี่ยนะครับแต่ยังไม่เข้าวิธีก็ไม่เข้าวิถีไม่ได้เลยเหรอฮะ
ค่ะ เมื่อไหร่ ทีละทวาร ไม่ได้เลยค่ะ ไม่ได้เลยค่ะนี่คือเราศึกษาเรื่องจากความคิดของเราแต่ว่าจากความเป็นจริงจิตขณะหนึ่งเกิดดับเร็วมากและจำแนกออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆคือเป็นวิถีจิตหรือไม่ใช่วิถีจิตประเภทใหญ่จริงๆของจิตนะคะจะมีสองอย่างคือจิตที่ไม่ใช่วิถีจิต กับจิตที่เป็นวิถีจิต จิตที่ไม่ใช่วิถีหมายความว่าไม่ได้อาศัยทางหนึ่งทางใดเกิดขึ้นรู้อารมณ์อื่นนะคะซึ่งไม่ใช่อารมณ์ของภวังค์และปฏิสนธิ จึงเป็นการหลับสนิทเพราะเหตุว่าขณะที่หลับสนิทเนี่ยนะคะขณะนั้นมีจิตไหมคะ มีถ้ามีจิตต้องมีอารมณ์ไหมคะ เมื่อจิตเกิดขึ้นต้องรู้อารมณ์อารมณ์ของจิตขณะที่หลับสนิทปรากฏไหมคะ หรือเปล่า
อารมณ์ต้องปรากฏอยู่แล้ว
ถ้าอารมณ์ปรากฏแปลว่าไม่ใช่ภวังคจิต คุณประมลเคยหลับสนิทไหมคะ
เคยหลับสนิท
ขณะที่หลับสนิทไม่ใช่ขณะเห็นไม่ใช่ขณะได้ยินไม่ใช่ขณะฝัน
ใช่ครับ ยอมรับว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นขณะที่หลับสนิทนะนะคะหมายความว่าขณะนั้นนะคะไม่ใช่วิถีจิต มีจิตจริงรู้อารมณ์จริงแต่ไม่ใช่วิถีจิตไม่ได้อาศัยตาเห็นไม่ได้อาศัยหูได้ยินไม่ได้อาศัยจมูกได้กลิ่นไม่ได้อาศัยลิ้นลิ้มรสไม่ได้อาศัยกายกระทบสัมผัสใจก็ไม่ได้คิดนึก ไม่รู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจจึงใช้คำว่าหลับสนิท
แต่ถ้าเกิดขึ้น
ไม่อย่างนั้นคุณประมลจะใช้คำว่าหลับสนิทไม่ได้
หลับสนิทนี้ก็เป็นทีละขณะนะครับถ้าจะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ได้
ถูกต้อง ขณะใดค่ะเราพูดถึงขณะหนึ่งขณะใดแม้แต่ชาติของจิตนะคะหนึ่งขณะ
ถ้าหลับทั้งหมดสมมุติว่า ไม่ใช่
ขณะใดเป็นกุศลเป็นกุศลเป็นวิบากไม่ได้ขณะใดเป็นวิบากเป็นกุศลอกุศลเป็นกิริยาไม่ได้เพราะฉะนั้นเรากำลังศึกษาเรื่องจิตซึ่งมีจริงๆเกิดดับทีละหนึ่งขณะ
ไม่ได้ครับท่านอาจารย์คืออย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าคืนนี้เราหลับสนิทหรือเปล่า ถ้าเราตอบว่าหลับสนิทเนี่ย
หมายความว่าถ้าตอบอย่างนั้นค่ะมีช่วงซึ่งไม่รู้อารมณ์ใดๆทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเลย
แสดงว่าเราเอาอันที่เด่นชัดที่สุดเนี่ยมาตอบนะครับ
แล้วแต่ค่ะ
แต่ไม่ได้บอกว่าช่วงทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ไม่ได้บอกเพราะฉะนั้นเราพูดถึงขณะที่หลับสนิทเป็นภวังคจิต ไม่รู้อารมณ์ใดๆเลย ไม่ได้อาศัยอารมณ์ใดๆเพื่อที่จะเข้าใจประเภทใหญ่ๆของจิตนะคะว่าแยกเป็นสองประเภทคือจิตที่อาศัยทางหนึ่งทางใดเกิดขึ้นรู้อารมณ์เป็นวิถีจิต ส่วนขณะที่ไม่ได้อาศัยทางหนึ่งทางใดเกิดขึ้นรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นไม่ใช่วิถีจิตค่ะ ให้เข้าใจสองอย่างนี้ก่อนหนึ่งขณะเป็นชาติอะไรเป็นวิถีหรือไม่ใช่วิถี
เอาว่าคนหลับทั้งคืนเนี่ยฮะจะบอกว่า ถึงแม้เขาหลับแล้วเนี่ยจักขุวิญญาณก็เกิดขึ้นได้กายวิญญาณก็เกิดขึ้นได้
ไม่ค่ะ ต้องหมายความว่าขณะใดที่ไม่รู้อารมณ์ทางหนึ่งทางใดนะคะจะใช้ว่าหลับหรือไม่หลับก็ได้แต่เป็นภวังคจิต
รู้อารมณ์แต่จำไม่ได้ได้ไหม
ขณะที่ไม่ได้รู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเลย ขณะนั้นจิตทำภวังคกิจดำรงภพชาติและอารมณ์ที่เป็นสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะหรือแม้แต่เรื่องราวความคิดนึกก็ไม่ปรากฏเพราะเหตุว่าขณะนั้นไม่อาศัยทางหนึ่งทางใดที่จะเกิดขึ้นรู้อารมณ์อื่นซึ่งไม่ใช่อารมณ์ของภวังคจิต
ถ้าจักขุวิญญาณปรากฏแต่จำไม่ได้
จักขุวิญญาณเกิดระดับไหมคะ
ครับครับ
ค่ะ